ในที่สุดผมก็เจอแล้วครับ วิธีย้าย save จากเครื่องตัวเองไปอยู่บน Dedicated Server แบบง่ายๆ มีหลายคนที่ทักมาหลังบ้านเยอะมากเลยนะครับ แล้วบอกให้ช่วยสอนทีว่าจะย้ายทำยังไง คือเขาอยากเล่นกับเพื่อนมากกว่าสี่คน หรือเซิร์ฟเวอร์เริ่มไม่ไหวแล้ว แต่ก็ไม่อยากเล่นใหม่เลย คลิปนี้ผมเลยมีคำตอบให้กับทุกคนครับ ทำยังไงไปดูกัน แต่ก่อนที่จะทำได้นั้นผมต้องมีเซิร์ฟเวอร์ก่อนเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยไม่เหลือเลย ผมลบทิ้งไปหมดแล้ว ก็ทำการสร้างเซิร์ฟเวอร์ใหม่ขึ้นมาครับ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ก็ทดสอบเป็น Dedicated Server แค่นี้แล้วกัน จากนั้นปรับให้เป็น Multiplayer นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเพื่อนมาด้วยคนนึง โหมดเกมก็เป็น Casual ก็พอแล้วเนาะ แค่จะทดสอบกันเอง ตัวละครที่สร้างนะครับผมตั้งชื่อแว่นกลมตรงตัวเลย แล้วก็กด R เพื่อ random รูปร่างไปนะ เข้าไปสู่เกาะกันเลย ถือซะว่าทำให้กับผู้เล่นใหม่แล้วกันเนาะ เป็นวิธีเอาตัวรอดบนเกาะง่ายๆ โอเค เพื่อนผมมาแล้วครับ ไป ลุยกัน เริ่มต้นนะ ก็ต้องขอเข้ากิลกันก่อนเพื่อที่จะไม่ได้ตีกันเนาะ แล้วก็ทำ quest ตามขวาบนได้เลยครับ ผมเชื่อว่าตรงจุดนี้แหละครับ คือจุดแรกที่เราจะสร้างบ้านกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะวางโต๊ะทำงานไว้ตรงนี้เลย พอโต๊ะเสร็จแล้วก็อัพ skill ได้เลยครับ ปลดล็อก tech ที่เป็น Pal Block กับ Pal Sphere นะ เอาไว้จับมอนแล้วก็สร้างบ้านครับ ต่อมานะครับผมก็ไปขุดหาหินนะ เพื่อที่จะเอามาทำเป็น pickaxe ก่อน เพราะผมคิดว่าเครื่องมือชิ้นแรกที่เราควรมีอ่ะเป็น pickaxe อ่ะน่าจะดีที่สุด เพราะเอาไว้สำหรับการขุดหิน ขุด Paldium หรือแม้กระทั่งตีมอนเบื้องต้นได้ด้วยครับ พอทุกอย่างพร้อมแล้วก็มา craft Pal Sphere ครับ เพื่อไปจับมอนตัวแรกกัน ตัวแรกผมเลือกที่จะจับเป็นอ่าตัวแมวนะแคสติว่าเพราะว่าเขาสามารถช่วยเราขุดหินในบ้านได้ เราก็จะไปวางในบ้านครับ ปลดล็อกอุปกรณ์เสื้อผ้าก่อนนะ เพราะว่าตอนคืนมันจะหนาวครับ รวมไปถึง Energy Shield ด้วย และก็เตียงของ Pal ที่ทำงานในบ้านเรา จากนั้นผมก็เลือกที่จะวางบ้านเลยครับ วางแมวในบ้านเพื่อให้ไปขุดหินนะ แล้วผมก็ไปสร้าง Wooden Block นะครับ เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขในการปลดล็อกฐานนะ จะได้วางมอนทำงานได้เยอะขึ้น สร้างเตียงให้กับ Pal ที่ทำงานในบ้านเราด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะป่วยเอา ไปจับหรือล่าแกะเพื่อเอาขนมาทำเสื้อผ้านะครับ ก่อนจะทำเสื้อได้เราต้องทำให้เป็นโค้ทก่อนนะครับ หรือเป็นผ้าก่อน หลังจากนั้นก็เอาผ้าสองชิ้นมาทำเป็นเสื้อครับ แค่นี้เราก็จะได้เสื้อผ้ากันหนาวแล้ว จากนั้นผมเลือกที่จะสร้างแคมป์ไฟนะครับ แล้วก็ที่กินอาหารของ Pal นะ รวมไปถึงที่ปลูกเบอร์รี่นะครับ เพราะว่าเขาจะได้สามารถปลูกและดำรงชีวิตได้ด้วยตัวเองโดยที่ผมไม่ต้องมาคอยให้อาหารเองตลอดนะ แมวกับแกะที่บ้านไม่สามารถปลูกเบอร์รี่เองได้ ผมเลยมาจับกูมอสเพื่อให้ปลูกให้นะครับ ได้มาแล้วก็ต้องมาวางที่บ้านเนาะ แต่มันไม่พอผมเลยอัปเกรดฐานเป็นเวลสี่นะครับ โยนกูมอสลงไปสองตัว เบอร์รี่สร้างได้มากกว่าหนึ่งแปลงนะ จริงๆต้องไปจับเพนกวินหรือ monster ประเภทน้ำนะครับ เพื่อให้มาลดน้ำให้ได้ด้วยนะ แต่เพนกวินในช่วงต้นเกมก็ถือว่าดีเลย จากนั้นผมสร้างโต๊ะเปลี่ยน skin นะครับ อันนี้ต้องมีนะ เพราะมันน่ารักมากเลยแต่ละตัว มันฮิวใจดี ผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับหลักฐานในการที่เราจะย้ายจาก Save ในเครื่องไปบน Dedicated Server แล้วนะครับ จะทำยังไงไปดูกัน ขั้นตอนต่อมานะครับ เราต้องการให้เซิร์ฟเวอร์ของเราเนาะที่อยู่ใน Palworld ปกติเนี่ย ไป สตาร์ทบน Dedicated Server ได้ใช่ไหม ไม่ยากครับ มาดูกันว่าทำไง ให้เรานะครับไป Copy Save ของ World เดิมออกมาก่อนนะ โดยการที่คลิกขวาครับที่ Start แล้วก็เลือก Run หรือใครจะกด Windows R ก็ได้นะครับ เหมือนกันเลย ต่อมาครับให้พิมพ์ไปว่า เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ กดโอเค คราวนี้โฟลเดอร์จะขึ้นมามากมายเลยเนาะ ให้ย้อนกลับไปที่ App Data นะครับ ไปที่ Local ค้นหาว่า Pal จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วมันคลิกเข้าไปครับ เข้าไปที่ Save Save Game ซึ่งโฟลเดอร์ตรงนี้ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลย ตรงนี้แหละที่ต้องก๊อปไปไว้ที่ Dedicated Server คราวนี้เราจะรู้ได้ไงใช่ไหมว่าของเราคืออันไหน ให้เรากดไปที่ Date Modify ครับ แล้วดูวันที่ของตัวปัจจุบันที่เราเพิ่งสร้าง อย่างของผมทำตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้าเนาะ ซึ่งจริงๆวันนี้ก็เกินแล้วแหละ มันเกินมา เที่ยงคืนละ ก็ตัวนี้แหละที่ผมทำล่าสุด กดคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก Copy กลับมาที่หน้า Steam นะครับ คลิกขวาที่ Palworld Dedicated Server ครับ จัดการ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง เราก็เข้าไปที่ Pal Save Save Game เข้าไปที่ศูนย์นะครับ ตรงนี้น่าจะเหมือนกันทุกคนเนาะ Paste ลงไปเลย ตรงนี้กด Rename ได้เลยนะ หรือใครจะกด เอฟ สอง หรือใครจะกดคลิกแล้วแต่เลยนะครับ จากนั้นให้ Copy ชื่อโฟลเดอร์นี้ไว้นะ จากนั้นครับให้กลับไปที่ Pal เลือกไปที่ Save ครับ Config Windows Server เลื่อนลงมาครับ หาคำว่า Game User Setting นะ จากนั้นคลิกขวาครับ สำหรับตรงนี้เลือกได้ทั้ง Edit ธรรมดา หรือถ้าใครมี Notepad พัดๆก็เปิดได้นะครับ หลังจะเปิดขึ้นมานะครับ ให้หาบรรทัดที่เขียนว่า Dedicated Server Name นะ ตรงนี้จะเห็นว่ามีตัวเลขหรือตัวหนังสือแปลกๆผสมกันอยู่ ไม่ต้องสนใจนะครับ สามารถลากคลุมและลบทิ้งได้เลย จากนั้นให้เพจหรือวางชื่อโฟลเดอร์ที่ผมให้ Copy มานะ กด Save และกดปิดได้เลยครับ และสำหรับใครที่ไม่มี Notepad พัดๆนะครับ ผมจะทำให้ดูนะ เราสามารถเลือก Edit แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มา ก็หาบรรทัดเดียวกันได้เลยนะครับ คือ Dedicated Server Name จากนั้นลบแล้วก็วางข้อความหรือชื่อโฟลเดอร์ที่ผมให้ Copy มา Save แล้วปิดเลย จากนั้นให้เรากลับมา Start Dedicated Server ขึ้นมาได้เลยนะครับ รอจนขึ้นว่าอ่า Start แล้วได้พอร์ตเท่าไหร่ แล้วก็เริ่มเข้าใช้งานกันได้เลยนะ ผมใช้ Radmin วี พี เอ็น เล่นกับเพื่อนนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้ว ไปกดดูได้นะ ผมเป็นเจ้าของเซิร์ฟ เพราะฉะนั้น Copy ไอ พี ตัวเองได้เลยครับ แล้วก็กลับไปที่เกม วาง ไอ พี ลงไป ตรงรหัสครับ เรายังไม่ได้เซตอะไรก็ติ๊กออกนะ เราก็กด Connect ได้เลยครับ หน้าต่างจะขึ้นว่าให้เราสร้างตัวละครใหม่ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ตัวละครนี้ผมขอตั้งชื่อมั่วๆว่า เอ เอ นะ รูปร่างแบบนี้เลย จากนั้นกด Start Game หลังจากที่เข้ามาแล้วสิ่งที่อยากรู้มากที่สุดเลยบ้านที่เราสร้างไว้ยังอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูกัน ตอนนั้นเห็นไหมแสงไฟยังอยู่ที่ผมตั้งแคมป์ไฟไว้ ผมว่าบ้านยังไงก็อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากที่ผมได้ลองทดลองมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ที่สงสัยคือเพื่อนที่เข้าเซิร์ฟเรามาตัวละครเขาไม่โดนรีเซ็ตนะครับ หรือว่าให้สร้างตัวละครใหม่มานะ แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวล เพราะตัวละครเราจริงๆก็ยังอยู่ไปกู้กัน กด Stop Dedicated Server ก่อนนะครับ เข้าไปดาวน์โหลด Palworld Save Tools ที่เว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้ได้เลยนะครับ ตรงนี้มีคนพัฒนาและให้เราโหลดไปใช้ได้ฟรีๆนะ ต้องขอบคุณเขามากเลย จากนั้นกดที่ .zip อันแรกครับ รอโหลดจนเสร็จ แต่ก่อนหน้านั้นให้กลับมาที่ Dedicated Server ก่อนนะครับ ให้กดคลิกขวาเลือกจัดการและเลือกเปิดไปที่โฟลเดอร์นะ ไปที่ Pal Save Save Game ศูนย์ และกดคลิกเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ที่เป็นตัวปัจจุบัน ถ้าใครไม่รู้ให้ไปกดคลิกที่ Date Modify เพื่อให้เรียงตัวล่าสุดขึ้นไปข้างบนนะ จากนั้นให้ Copy Path ของโฟลเดอร์นี้ไว้นะครับ ก็เลือกได้เลยคุมให้หมดทุกอย่างแล้วกด Copy ครับ กลับมาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้แตกไฟล์ออกมาเป็นโฟลเดอร์ รอจนเสร็จ จากนั้นกดเข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นได้เลยนะครับ แล้วไปดับเบิลคลิกที่ palworld save tool dot exe จากนั้นจะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมาให้เลือกอันขวาล่างนะครับ ที่เขียนว่า fix host save และโปรแกรมก็จะบอกว่ากำลังเปิดขึ้นมานะ หลังจากเปิดขึ้นมาแล้ว ให้ทุกคนไปกดที่ browse นะครับ จากนั้นที่เรา copy path มาเมื่อกี้วางไว้ตรงนี้ได้เลย แล้วกด enter ไฟล์ที่เขาร้องขอให้เราเปิดนะครับ มันคือ level dot sav นะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกไฟล์ที่ชื่อ level dot sav แล้วกด open ได้เลยครับ คราวนี้จะเห็นชื่อตัวละครของเรานะครับ จะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะ ก็คือตัวแรกเป็นของเซิร์ฟที่อยู่บน local ตัวที่สองก็คือที่เราตั้งชื่อว่า เอ เอ คราวนี้ตรงฝั่งซ้ายครับ คือสิ่งที่เราจะต้องย้ายไปที่ฝั่งขวา เราต้องการเซฟของเดิมที่ local เราก็เลือกตัวละครที่ชื่อแว่นกลมครับ ฝั่งขวาก็เลือกที่ เอ เอ เพราะเราต้องการให้แว่นกลมมาทับข้อมูลทุกอย่างของ เอ เอ ลงไปครับ ส่วนของอีปาอาจจะไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าตัวละครเขาไม่ได้ถูกทำการสร้างใหม่ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาครับ พอเลือกเสร็จแล้วให้กดไปที่ขวาบนที่เขียนว่า migrate แล้วเขาก็จะถามเราว่าต้องการเปลี่ยนชื่อ world ไหม ตรงนี้เอาจริงๆผมไม่ได้ซีเรียสกับชื่อนะครับ ข้อนี้ผมเลยตอบ no ไป หลังจากนั้นเขาก็จะบอกเราว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขอให้เล่นเกมให้สนุกแล้วกันประมาณนั้นแหละ แล้วกดโอเคครับ แล้วปิดโปรแกรมออกไปได้เลย หลังจากนั้นก็กลับมา Start Dedicated Server ขึ้นมาได้เลยนะครับ กลับมาที่ตัวเกม Join Multiplayer Game ข้อมูลตรงนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นกด Connect ได้เลยครับ และนี่ครับ ตัวละครเรากลับมาจริงๆด้วยเห็นไหม บอกแล้วว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เพราะผมใช้เวลาสร้าง world นะประมาณ ยี่สิบ นาที และส่วนการกู้ Save กลับมาขั้นตอนก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายเลยครับ มันง่ายมาก แป๊บเดียวก็เสร็จเนาะ หลังจากที่ได้ Dedicated Server ไปแล้ว คำถามต่อมาคือจะตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ยังไงใช่ไหม ผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วครับ สามารถไปดูที่คลิปนี้ได้เลย ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิปที่เราจะย้าย local save ยังไงให้มาอยู่บน Dedicated Server ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ หรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมอีก คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ช่วงนี้เริ่มกลับมามีเวลาทำคลิปแล้ว ยังไงก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บาย